สวัสดีครับทุกคนผมพี่โตขอต้อนรับสู่เกม LEGO Batman 2 DC Super Hero ใน part ที่ 6 กันแล้วนะครับมา โอ้โห part ก่อนนี่ซูเปอร์แมนมานี่โอ้โหทุกอย่างง่ายได้หมดเลย เอาละโรบินแลกกันนะ เจ้าของคันนี้ นี่ไง ใช่ให้ตามเข้าไป ทั้งความวุ่นวายในท้องถนนและเหล่าไวรัสที่เพ่นพ่านสิ่งสุดท้ายที่ชาวเมืองกอตแฮมต้องการก็คือไฟไหม้ขนาดใหญ่ที่โรงงานเอสเคมิคัส แต่โชคร้ายนั่นคือสิ่งที่เราได้ด้วยการระเบิดอพาร์ตเมนต์ให้มันโยกค่ะ ทำให้ทรัพย์สินของชาวบ้านในบริเวณแถวนั้นเสียหายอย่างมากค่ะ ซูเปอร์แมนได้จัดการกับไฟแล้วค่ะ แต่ตำรวจยังยืนงงกับแรงจูงใจเบื้องหลังเหตุการณ์วินาศกรรมครั้งนี้อยู่ดีค่ะ โจ๊กเกอร์ เป็นไงบ้าง ของแบบนี้มันเร่งกันไม่ได้นะ โอ้ เลส ได้ลูกชายแล้ว <laughs> ฉันว่าเรางานเข้าแล้วล่ะ มาไล่ล่ากันต่ออีกโอ้โหมาสิเอ้ยอย่า นะ ยิง อ๋อโอเคอย่างนี้ได้ จัดไป โอ้สลับยิงนี้ได้เท่จะจัดเลยอ่ะ โอ้โหตุมตามหมดยิง โอ้ย ยิงเข้าไป โอ้ยมันโอ้โหเงินไหลไม่หยุด หอมา ยี่มัน โอ้ยอย่างชอบเลยอ่ะ ยิงเข้าไป เอาละแค่3ชีวิต เฮ้ยโอ้โหมีปืนเสริมโอ้ยมัน แต่พอฉากแรกเนี่ยผมชอบมากสนุกมากเลย ยี่ไป ยิง เรียบร้อยหนึ่งชีวิต ยิงเข้าไป ยิ วู้ โอ้โหบุกเข้ามาในรถอย่างเท่ หลีกทางไป ฉันคือแบทแมน อ๋ออันนี้ save โถ่เอ้ยนึกว่าเป็นอะไร เฮ้ยอัจโจ เฮ้ยอัจโจ นี่นะนี่นะ นี่นะอ๋อกำจัดได้ภาษาด้วย นี่นะเฮ้ยนี่นะ เฮ้ยนี่ไง อ๋อปิดทำอะไรให้ปิด นี่นะ อันนี้คืออะไร อ๋อชุดใหม่โรบินจัดไป ว้า เอาเลยโรบิน ดูป่ะ ดูด อ๋อโอ้โหมินิเกมอย่างนี้ก็มาเอาดิเอาดิโคตรสร้างสรรค์ โอ้โหเกมมันแบบว่าทำให้แบบว่าสร้างสรรค์มากไม่ซ้ำซากเลยอะ แค่ดึงแม่เหล็กยังมีแบบลูกเล่นขนาดเนี้ยผมชอบแฮะ โอ้โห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  ไปละ ดอกแดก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  ขึ้นไป เดี๋ยวเข้ามานะ ปิดก่อน อัจเจออัจเจอ โอเคเราต้องหาชุดล่องหนก่อนตอนนี้ เราไม่สามารถไปได้นะครับ มันต้องใช้ไอวี่โอเค มันต้องอะไรสักอย่างนะที่นี่อ๋อนี่ดู ดูดมา เอาละชุดใหม่แบทแมนได้เวลาแล้ว ประกอบช้ามากเห็นไหมซูแมน โอ้โห เอาละ ได้เวลาล่องหน ไปแล้ว โหเฮ้ยประชาชน เฮ้ยเฮ้อ คุณปลอดภัยแล้ว เข้าไปยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้เก็บเงินเก็บเงิน โอ้โหฉากไล่ล่าแบบเร้าใจจัดอันนี้ แต่ไงเพราะไอ้เดียโจน1 ดับเบิลวันหว่าอันนี้ โอเคฮึบ อ่ะ พังเข้าไป กล้องวงจรเสีย มันมากันแล้ว จัดการ โรบินลุยต่อ เรียบร้อยครับ ไปไปไป อันนี้ต้อง แบทแมนสแกน อ๋อมันต้องหาอ๋อ นี่ต่อฟันเฟืองไปก่อน นี่โอ้โห แหมเนี่ยพอเล่นแบบว่าเป็น2ตัวละครเหมือนเดิมมันแบบมันสร้างสรรค์มากอะ ต่างคนต่างช่วยซูเปอร์แมนแบบไร้เทียมทาน เอาไป ประกอบ แบทแมนชุดสายฟ้าเหรอ ใส่มาอ๋อโอเค ดูป่ะ
One more thing, sir.
อ๋อรอบไปรอบไป วู้เท่ๆ นะแล้วเปิดทางโรบินมาได้ เอาละ อ๋อ ไม่ได้ดูดเหรอ ไม่ได้ดูดเหรอ โอ้โหเงิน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  โอ้โหของดีของดีหมดเลย นี่นะ เอ๊ะมันไม่ใช่โลอ๋อนี่นี่ ลืมไปมันต้องกดปุ่มนี้ <laughs> โถ่เอ้ยลืมปุ่มลืมปุ่ม โรบิน ถึงว่า ประกอบ อันนี้คือ กู้สัญญาณเหรอ โอ้ได้ขึ้นบินมาเลย ว้าว โคตรเท่ ฮึบ เจอ ถูกป่ะ เจอ นี่เนี่ย ทำลายเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ ตังค์ใกล้เต็มแล้วนิดเดียวเอง ยิงเข้าไปยิงเข้าไป มานี่ เฮ้อ โอ้จะแตกแล้วจะแตกแล้วมันจะแตกแล้ว อันนี้คือ โอ้ มันเป็นเครื่องพลังอะไรบางอย่าง อ๋อ โอเคโอเคเป็นตัวเป็นบาเรียสินะ เข้าไป ส่วนที่เหลือต้องหยิบอ๋อโรบินโรบินโรบินอ้าว เกี่ยวอะไรขนาดนานขนาดนั้น เอาละขึ้นไป อ่ะ ดูมา โอ้โหเอ้ย ดูมา เออ ปั๊บปั๊บ อันเดียวสุดท้ายละ แบทแมน โอ้ บังอาจ นี่นะมันมาจากไหนวะนะเราก็ปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้เราจะเกี่ยวไหมอ่ะโอ้ ฮึบฮึบอ้าวรอดไม่ได้อีก อ๋อนี่โอเคโอเค ฮึบ ใส่เข้าไป ปิด ยิงยิงเข้าไป มา แกะพลังงาน หมด แบทแมน
แบทแมน
เฮ้ย โอ้พระเจ้าโดนเล่นอีกแล้ว ไม่รู้สึกคุ้นเครื่องเหรอ
อืม โอ้ โอ้
<laughs>
เออ แล้วรถคุณล่ะ
โอเครถแบทแมนไปแล้วครับมันคือปืนแยกส่วนใช่ไหม เพราะมันแยกทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นสีดำ แปลกดีฮะ ตอนนี้ก็ต้องมาดูต่อไปนะว่าแบทแมนจะหาทางแก้ยังไงนะครับ เพราะตอนนี้แบทโมบิลก็ไปแล้วหนึ่ง นะช่วยตัวประกันได้นะครับ จัดว่าด่านนี้สนุกและสั้นเหมือนว่าทดแทนจากภาคก่อนที่แบบว่าขอโทษนะยาวไปหน่อยอันนี้ขอสั้นๆกันแล้วกัน อ่ะโอเคก็สำหรับเกม LEGO Batman 2 DC Super Hero ก็ถือจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับผม